จ้าเอ๋ เป็นห้องน้ำนะคะ อินดี้มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะ ตามมาเพื่อที่จะมาดูผลงานเก่าๆนะคะ ที่อยู่ในป่านะคะ <laughs> จังหวัดอะไรนะเพชรบุรีนะคะจะเป็นสถานที่ของ คุณลุงหรือว่าเตี่ยตะหลุงนะคะ มีป้ายติดด้วยนะคะ เท่มากนะคะ แล้วก็นะผลงานเก่าๆของเรานะคะ มีอะไรบ้างก่อนอื่นนะคะ ตอนเข้ามาเด็กๆคะคุณครูนั่งแว้นมานะคะ รู้จักแว้นไหมคะลูก you know แว้นแปลว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ <laughs> ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาเท่านั้นนะคะ ลำบากแต่ก็สบายนะคะเด็กๆคะคุณครูต้องมีอาวุธติดมือด้วยนี่ค่ะอาวุธคุณครูนะคะ บรรยากาศ ป่าแบบนี้ต้องมีอาวุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังสติ๊ก บ้านเราเรียกหนังสติ๊กเนาะ แล้วก็มีก้อน หินนะคะนี่ หรือเราจะ ทำมาจากดินเหนียวปั้นกลมๆนะคะ สมัยเป็นเด็กคุณครูถืออันนี้แหละค่ะลูก <laughs> ความลับนะคะ คุณครูจะไม่เล่นเหมือนเพื่อนผู้หญิงคนอื่นนะคะคุณครูจะเล่น ยิงนะคะ เพื่อที่จะ สงสัยตรงไหนว่ามีเหตุไม่ปลอดภัยคุณครูก็จัดการเลยนะคะสมมติตรงนู้นนะคะ มีแมวนะคะ มีสุนัขนะคะ ก็ยิงปับเขาให้ หรือว่าไปยิงที่ไหนอีกคะก็แล้วแต่เรานะ แต่ขอบอกว่าอย่าไปเล่นนะคะ ถ้าไม่ใช่ เป็นเด็กโตอย่าไปเล่นเด็ดขาดหรือว่ามีผู้ปกครองนะคะ เอาล่ะนะคะ เมื่อยิงผ่าทางมาเรียบร้อยปลอดภัยละนะคะ มาดูผลงานนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นฝีมือของ ช่างนะคะที่น่ารักนะคะ <laughs> ได้ทำให้ลูกค้านะคะ ได้ประทับใจมากๆเลยนะคะ บอกโหผมชอบมากเลยงานไม้ไผ่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือ บรรยากาศก็นี่เลยค่ะดิบๆเลยค่ะ พวกเรา นี่ค่ะโคมไฟนะคะ เพื่อเปิดเป็นแสงสว่างนะคะรอบๆเป็นบริเวณป่าหมดเลยนะคะ มีภูเขาด้านหลังนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะคะ มีผักหวานด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ครูว่าจะไปเก็บผักหวานนะคะ <laughs> ลุยๆกันนะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านโน้นมีเปลนอนนะคะ ของคุณแม่นะคะที่มานอนนะคะในการเฝ้านะคะ รอบๆบริเวณเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปลูกต้นไผ่นะคะ ไผ่หลายชนิดเลยนะคะ ที่เราให้ความรู้นะคะ แล้วก็พยายามให้ลูกค้า ได้เรียนรู้แล้วก็ปลูกไผ่มีไผ่ต่างๆนานานะคะ ที่คุณครูเคยเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ เอาละนะคะคุณครูได้เวลากลับแล้วนะคะ เพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ หลายๆอย่างนะคะ จะพาไปดูทั้ง นาเกลือ บ่อเกลือด้วยนะคะ แล้วก็ไปดู การปลูกจากนะคะ ที่เอามาทำ นะคะหลังคาให้กับ หรือทำฉากการแสดงของเรานะคะ เย้ สบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า เย้คุณครูยิงเล่นดีกว่านะคะ แต่เดี๋ยวไปยิงที่ไหนนะคะ